เฮาสิลงไปกินข้าวครับทุกคน ไปกินข้าวอยู่นี่แหละ เอ้ยถือว่าสวยงามครับ ตาดคู่ ลงเล่นได้แบบสบายนะ โอ้ย กำลังกินข้าวแล้วครับทุกคนครับลูกน้องมาเฝ้าครับเป็นบ่นี่ มากินปลาน้ำ เฮาสิไปเอ่อ น้ำตกตาดคูครับทุกคนครับ เฮาขับเอ่อมาทางหมู่บ้านเนาะ บ้านเลื่อนแถวนี้มีแต่หลังใหญ่ๆครับ มีแต่หลังแบบงามๆนะทุกคนนะ แบบเขาเจ้าเฮ็ดสวนกาแฟกันนะ เอาสิเดินทางไปทางนี้ครับ บ้านเลื่อนแบบมีแต่หลังแบบหลังสวยๆนะ แบบเขาเขาเจ้าปลูกกาแฟกันนะ เพื่อนมีแต่เพื่อนสองสั่นนะขี่รถไกลมานะ เอ่อสิพาทุกคนชมน้ำตก ตาดคูและเฮากะ สิว่างแผนมาเฮาสิไปไสดีครับทุกคนครับ โมแน่อาจสิไปนอนอยู่จำปาสักก็ได้ครับ น่าสิไปนอนอยู่จำปาสักแหละเบิ่งทรงแล้ว แต่กับโมแน่ครับเออ มื้ออื่นสิไปจำปาสัก มื้อนี้อาจสิไปนอนอยู่พุ่นครับไปนอนอยู่เอ่อ มองที่เขาไปเล่นน้ำตกอีกหมองนึงนะแต่เฮาหากบ่ทันจักคือกันว่ามันเป็นหม่องใดเนาะ แต่ลงไปเล่นนี่ก่อนครับไปหากินข้าวก่อนเนาะทุกคนเนาะ อ่ามองนี่น่าจะเป็นหมองท่องเที่ยวเนาะ น่าจะเป็น เป็นร้านอาหารพร้อมเลยเฮาว่า เขาเจ้าเฮ็ดเป็นร้านอาหารพร้อม ก็ถือว่าสวยงามอยู่ครับน้ำตกก็ถือว่า สวยงามอยู่เนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เหมาะสำหรับมานั่งพักผ่อนเนาะ มานั่งอ่า กินข้าวกินน้ำ ประมาณนี้แหละ นี่เป็นทางลงครับ ทางลง อ่าแบบนี้ หนามาพักผ่อนครับทุกคนครับบรรยากาศประมาณนี้แหละ อืม สุดยอดเลยครับ โอ้เป็นร้านอาหารนำ นี่ มองเล่นน้ำพร้อมไหมนี่เนาะมือส่งเนาะ บรรยากาศดีทุกคนบรรยากาศดี ถือว่าโอเคเลยแหละนี่ แบบ พระเจ้าเฮ็ดมาได้ดีมาก โอ้เฮาก็สิไปนั่งกินข้าวอยู่พุ่นแล้ว ใกล้ๆน้ำตกพุ่นแล้ว น้ำตกตาดคู่ ไม่มีคู่ก็มาได้นะครับ น้ำตกตาดคู่ไม่มีคู่ก็มาได้ เลยครับมีสุ่มให้นางพร้อมนะทุกคน แบบมาแบบเป็นแก่งเนาะ มาแบบเป็นแก่งกะมาสามารถมานั่งกินข้าวได้ ครับบรรยากาศโอ้ยน้ำเป็นตะลินร้ายแท้ ป้าดบันนี้แล้วสิอาบน้ำแท้ๆแล้วนี่ ย่านได้อาบน้ำอยู่นี่อยู่ บรรยากาศครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด ได้อาบน้ำอยู่นี่แท้ๆแล้วแบบนี้ น้ำสะอาดครับ น้ำ ใสสะอาดมาก โอ้ น้ำน้ำนี่ลงเล่นได้เลยครับแบบนี้ หืม น้ำใสอีหลีเบิ่งทุกคน น้ำตกกะ ถือว่าสวยงามครับ ตาดคู่ ลงเล่นได้แบบสบายนะ โอ้ย เดี๋ยวไปหาสั่งแนวกินกันครับหิวเข่าวแหละ เฮาหิวเข่าวเฮาบ่ทันได้กินข้าวตั้งแต่เช้าพู้น เฮาไปซื้อกล้วยทอดเพิ่นมันบ่แม่นกล้วยทอดครับ เพิ่นพานบางๆแหละเอาแป้งซุปใส่น่ะโอ้ยยังวะ เบิ่งครับ ฮู้สุดยอด เดี๋ยวไปหาสั่งแนวกินกันครับหิวข้าวแล้ว เฮาสิลงไปกินข้าวครับทุกคน ไปกินข้าวอยู่นี่แหละ เอ้ย ยางคักเลยสวน นะครับ มากินข้าวหิวข้าว โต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  เมือนอยู่ตัวนี่ มาบ่เมิน เมินอยู่ครับเมินอยู่ย่างย่างแบบมั่นใจเลย ย่างแบบมั่นใจว่ามันบ่เมินน่ะเมินอยู่เมินเกือบล้มหัวแตก นี่แล้วเฮามักบรรยากาศ โอ้ย บรรยากาศดีหลายครับทุกคน สินั่งกินข้าวอยู่นี่แหละ อืม สุดยอดครับบรรยากาศดีหลายในห้อง หากับข้าวเขาจังหน่อยเนาะปิ้งปลาตำหมักฮุง กับน้ำกับข้าวเหนียวเฮากินประมาณนี้แหละ เมื่อครับน้องมาส่งกับข้าวแล้ว หิวข้าวอย่างมากเลยครับบ่ได้กินข้าวเช้าเลยมื้อเช้านี่ โอ้ยครับ อืม นี่ครับปิ้งปลาขาวครับทุกคน ปิ้งปลาขาว โอ้ยางแสบยางแสบ กินข้าวน้ำกันครับกินข้าวได้บาทนี่ ข้าวเช้าบ่ได้กินแหละ มีปิ้งปลาขาวเขาสั่งมาเนาะแล้วก็ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ อ้าว ไปซะแล้ว แก้วน้ำแก้วน้ำเขาไปซะแล้ว แก้วน้ำเขาลอยอองลองแล้ว เอ้ย กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบาทนี่ ย่างแซ่บย่างแซ่บ อืม ตำบักหุ่งแซ่บ
บรรยากาศดี
กำลังกินข้าวแล้วครับทุกคนครับลูกน้องมาเฝ้าครับเป็นบ่นี่ มากินปลาน้ำกินปลาเบิดแล้วยังโมเมื่ออยู่ ยังโมนี้อยู่ กินข้าวกำลังแล้วครับผม รายการสิเดินทางต่อไป ทางไหนล่ะเดี๋ยวออกไปถนนไงจากชิดอีกเทื่อนึงว่าจะไปทางใดเนาะ นะครับเบิดเรียบร้อยครับปีงปลาสองปีงครับแล้วก็ตำหง น้ำปลาเสือขวดหนึ่งครับ แล้วครับบรรยากาศจะประมาณนี้แหละทุกคน บรรยากาศดีครับผม ส่วนเราลางอยู่สด กินข้าวครับนี่ฮะ บรรยากาศ ครับลูกน้องครับลูกน้องเฝ้าอย่างเดียวเลย การสิเดินทางต่อละครับทุกคนครับ กะ สิมุ่งหน้าต่อไป สิไปเอ่อ เฮาอยากไปเบิ่งเอ่อ น้ำตก ตาด อีกตาดหนึ่งนะแต่เฮาจำชื่อบ่ได้แต่ว่ามัน ต้องเข้าไปในหมู่บ้านและไปนอนในหมู่บ้านแล้วก็ แล้วก็เดินเข้าไปในภูเขานะแต่ เวลาเฮาอยากบ่พอแต่เฮาขอไปไปเบิ่งก่อนเนาะ ไปเบิ่งก่อนว่ามันเป็นจังไดเนาะทุกคนเนาะ เดินทางกลับนี่ประมาณ สี่สิบห้าสิบลักนะครับทุกคนครับ บรรยากาศ น้ำตกตาดคู่ ไม่มีคู่ก็มาได้ นี่ครับบรรยากาศ เอ๊ะ ไป เจ็บเจ็บขาเจ็บขาเจ็บขา นะครับ บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวจ่ายเงินค่าอาหารเป็นก่อนเด้อบัดนี้เด้อ กลับแล้วครับวันนี้ครับทุกคนครับ เดินทางต่อกัน กินข้าวอิ่มแล้วกะ ไปหาอ่ามองที่สิไปต่อกันครับ อยากสิไปอัตตปือครับแต่ว่า เขาอยากมันยากเนาะเพราะว่า เพราะว่าพาสปอร์ตเฮานะ อยู่ในร้านเซารถจักรเนาะอยากมันมีปัญหา แต่ว่ากะ จังว่ากันไหมครับทุกคนครับเดี๋ยว เอ่อเฮาไป ออกถนนไงก่อนละกะสิเบิงว่าสิไปทางใดต่อเนาะทุกคนเนาะ ไปแล้วครับผม เจอกันไหมครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม